เรียกได้ว่ามีโมเมนต์หวานออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันแล้วนะคะสำหรับคู่ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโน เพราะว่านี่เลยค่ะอย่างล่าสุดเมื่อเรานะคะได้มีการเข้าไปส่องที่ทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเปียโนคุณผู้ชม ก็จะเห็นนะคะว่าเธอเองเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวด้วยการอัพรูปภาพคุณผู้ชมค่ะก็คือเซตล่าสุดนี้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสาวเปียโนเนี่ยสวยออร่าจริงๆคุณผู้ชม แล้วทุกๆ ครั้งนะคะ เวลาที่เธอเองออกมาโพสต์รูปภาพต่างๆ แบบนี้ ก็มักจะมีหนุ่มหวานใจค่ะอย่างหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แซวอยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดนี้หนุ่มนิกกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์อีกแล้ว แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าคอมเมนต์ดังกล่าวนี้โอ้โหหวานเอามากๆ เขามีการตามกันไปอ่านข้อความค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยหนุ่มนิกกี้เองนะคะ ก็คอมเมนต์บอกว่าอ่านไลน์หน่อยไหมจ๊ะหนู โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอา FC ขาหื่นนะคะ FC แฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามากดไลค์รัวๆค่ะให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรในส่วนทางด้านของสาวเปียโนเองนะคะ เธอก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับหนุ่มนิกกี้ด้วย แต่ว่าไม่ได้เป็นคอมเมนต์ข้อความนะคะ คอมเมนต์เป็นแค่อีโมจิ เหมือนเป็นอีโมจิที่กำลังนั่งเล่นโยคะอยู่ค่ะ เรียกได้ว่าคู่นี้นะคะ มีการช็อตกันไปช็อตกันมาได้แบบน่ารักเอามากๆจริง ๆ เลยแหละค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ทางด้านของแฟนคลับเองคุณผู้ชม ก็ยังได้มีการเข้าไปคอมเมนต์แซวหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรอีกด้วยนะคะ บ้างก็บอกค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าแชทหนักขวาอีกแล้วเหรอลูกพี่ โอ้โห แฟนคลับนี้ก็แพรวๆใช้ย่อยเลยนะคะ คุณผู้ชมคะมีการเข้าไปแซวหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรได้น่ารักเอามากๆเลยแหละค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีคอมเมนต์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันคุณผู้ชมคะจากเหล่าบรรดา FC แฟนคลับนะคะ FC ขาหื่นที่ได้มีการเข้าไปแซวถึงช็อตดังกล่าวนี้ของหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนของเราค่ะ เรียกได้ว่านะคะ คู่นี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่แฟนคลับต่างเชียร์กันหนักมากจริง ๆ เพราะว่าทุกๆ ครั้งนะคะ เวลาที่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนพวกเขาอยู่ด้วยกัน หรือว่ามีการออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกับแฟนคลับด้วยกันเนี่ย แต่ละครั้งนะคะ FC แฟนคลับกดเข้าไปดูอย่างเยอะแยะมากมาย พร้อมกันนี้นะคะ สถานะของหนุ่มนิกกี้แล้วก็สาวเปียโนตอนนี้เองเนี่ยก็คือเป็นที่รู้กันดีแหละคุณผู้ชมค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยสถานะคือเป็นแค่คนคุยกันนะคะ ในตอนนี้ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะไปใช้คำว่าแฟนค่ะ โดยแฟนคลับเองนะคะ ก็เชียร์หนักมากว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะคะ คู่นี้จะขยับสถานะไปใช้คำว่าแฟนกันสักที ซึ่งอันนี้เนี่ยพวกเรานะคะ ก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันต่อไปแหละคุณผู้ชมค่ะว่าเมื่อไหร่ แต่ว่าใดๆเนี่ยหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองนะคะ ก็เคยไปเจอคุณพ่อคุณแม่ของสาวเปียโนเป็นที่เรียบร้อย และต้องบอกเลยนะคะว่าคุณพ่อของสาวเปียโนเนี่ยก็แลดูนะคะปลื้มหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเป็นอย่างมากอีกด้วย ซึ่งนี่แหละค่ะหลังจากนี้ก็มารอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องราวหัวใจเรื่องราวความรักของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก็สาวเปียโนอาคา